ครับจะมาสอนการ แยกต้น บอนสีนะครับ เนี่ยครับอันดับแรกก็ เราต้องหาครับ หาต้นหา เง่าหรือว่าอะไรมันผมก็ไม่รู้กันฮะ เดี๋ยวน้องชายจะเป็นคนจัดการนะครับอันนี้ นี่ครับ อันดับแรกฉีดน้ำครับฉีดน้ำ ล้างนะครับให้เห็นรากเห็นเง่านะครับ ว่าเราจะปาดตรงไหนหรือว่ายังไงนะครับ เราลุ้นนะพี่ๆเพราะว่า กอขนาดนี้น่าจะโอ้แยกออกมาแล้วน่าจะได้เยอะอยู่ครับ ได้หลายต้นอยู่นะครับ นี่นี่ครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันตอนที่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเริ่มครับเริ่มขั้นตอนการ นี่ครับ แบ่งครับ แบ่งหน่อแบ่งกอนะครับ เฉือนเอาอันที่ข้างนอกที่สุดนะครับ เริ่มจากข้างนอกไปข้างในนะครับ นี่นะครับ ดู เรามาดูกันนะครับว่าจะได้กี่ต้นนะครับกอนี้ แบ่งออกแล้วจะได้กี่ต้นนะครับ เราจะได้สตอรี่สตาร์กี่ต้นนะครับ นี่ครับต้นแรกมาแล้วนะครับ โอ้กอนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะได้กี่ต้น ดูนะครับ ต้นที่สองมาแล้วนะครับ นี่ต้นที่สองมาแล้ว นี่ครับโอ้โห เดี๋ยวชมต่อนะครับนี่ครับต่อครับ จะได้กอที่เท่าไหร่ตอนนี้ไปแล้วสองแล้วนะครับ เหลือโอ้เหลือเยอะอยู่ครับเหลือเยอะอยู่ เยอะอยู่นะครับ กระถางเรามีพอหรือเปล่า ตอนนี้เราเตรียมกระถางไว้ห้านะครับ น่าจะได้ห้าหรือเปล่า นี่ครับโอ้โหตัวนี้สวยครับใหญ่ต้นที่สามครับกอนี้นะครับ เราดูนะครับ จะแบ่งได้อีกกี่กอ เดี๋ยวเล็กๆเราก็จะใส่กระถางเล็กๆนะครับ เอ่ออันที่ใหญ่ขึ้นไปเราก็จะใส่กระถางใหญ่ไปนะครับ ตัวนี้ เล็กเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งต่อนะครับ นี่ครับมีหน่อแล้วนะครับ มันเป็นไข่เลยครับนี่ เดี๋ยวให้ พี่น้องๆดูนะครับนี่นะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้ได้สี่แล้วนะครับ ได้สี่แล้วนะครับ นี่ครับจะเป็นห้าแล้วนะครับ ห้าแล้วนะครับอันนั้นจะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ จะเป็นอันที่หก ได้หกนะครับ หกต้นแล้วนะครับ เอาเป็นเจ็ดนะครับ ได้เจ็ดแล้วนะครับ กอนี้น่าจะได้อีก โอ้ ติด กอมาเลยนะครับ ตอนนี้ สตอรี่สตาร์ นี่ราคากำลัง กำลังแรงเลยนะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โหรวมทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ ประมาณเก้าหน่อเก้าต้นนะครับนี่ครับ โอ้โหหากระถางก่อนนะครับตอนนี้ <laughs> กระถางเตรียมไว้ห้าเดี๋ยวหากระถางมาเพิ่มนะครับ
นี่อันนี้เอาไปอบน้อยกันก็ได้หรอ ใส่น้อยๆอ่ะ นี่ก็ไปเป็นแฮม นี่เอาออกเนาะไอ้นี่เนาะอีนี่เหี่ยวแน่เนาะ
อืมเอานะครับอันที่ดูแล้ว ใบที่มัน แก่หรือว่าออกมานานแล้วเราตัดทิ้งเลยนะครับ ให้แตกใบใหม่นะครับ จะทำให้การคายน้ำของต้นบอนนะครับจะน้อยขึ้นนะครับจะจะไม่ค่อยตายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา มาลุ้นกันนะครับ ว่า จะรอดกี่ต้นนะครับตอนนี้ที่เห็นอยู่มีเก้านะครับ เดี๋ยวเราจะใส่กระถางกันนะครับแล้วจะดูว่า จะรอดกี่ต้นนะครับ หลังจากที่แยกวันก่อนนะครับนี่นะครับ แยกใส่กระถางต้นเล็กๆนะครับ ก็ติดทุกต้นครับไม่มีตายสักต้นครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่ๆน้องๆทุกท่าน ติดทุกต้นเลยนะครับ นี่ครับต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้นี้นะครับแล้วก็ต้นนี้ นี้แล้วก็ต้นเล็กนะครับที่หน่อเล็กๆนะครับแล้วก็ ต้นนี้แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับติดทุกต้นเลยนะครับ โอ้โหถือว่า ทำได้สวยงามครับ ไม่ตายสักต้นเลยนะครับ วิธีผมไม่ได้อบนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีทีหลังนะครับ ว่าทำยังไงไม่ต้องอบนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ รอติดตามคลิปต่อไปนะครับพี่ๆน้องๆทุกท่าน